I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน เอ็ม ที Speed Shop นะครับ วันนี้นะครับมาผมจะมาพูดถึงรถ Ducati Monster นะครับ เจ็ดเก้าหก ตัว S ทู อาร์ นะครับ ตัวนี้ นะฮะ ตัว S ทู อาร์ นะฮะ ตัวนี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังน่าเล่น ยังน่าคบหา ยังน่าใช้ไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันนะครับ ผมจะขอพูดถึง อ่าสิ่งที่รถให้มานะครับ แล้วก็รถปัจจุบันที่ยังใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ คือ Ducati อ่า Monster เจ็ดเก้าหก ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ แล้วก็โดดเด่นด้วยชุดเฟรมถักนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เฟรมถักนะ เป็นเอกลักษณ์ของ Ducati นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ L Twin นะครับ L Twin แบบ Air Cool นะครับ มีน้องๆคนหนึ่งอ่าสงสัยนะครับว่าเครื่องยนต์ Air Cool คืออะไรนะครับ เครื่องยนต์ Air Cool นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่นี่ครับเป็นคีบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ โดยอาศัยหลักการไหลผ่านของอากาศเวลารถวิ่งนะครับนี่นะครับน้องๆก็ดูตรงนี้นะครับ คีบนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของคำว่าร้อนไข่นะครับ เพื่อนๆสังเกตองศาของ สูบตัวนี้ลูกสูบตัวนี้นะครับ สังเกตองศาลูกสูบมันก็จะอยู่ระหว่างเนี้ยอยู่ระหว่างวางขาเรานะครับ ร้อนไข่นะครับอ่า ท่อนะครับท่อก็จะเป็นลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่าม้วนขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับท่อนะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ อันนี้มีเกียร์โยงด้วยนะครับ เพื่อนๆล้อสีแดงนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วก็รถรุ่นหลังๆของอ่าบางค่ายค่าราคาไม่แรงจริงๆนะครับ ก็ จะไม่มีตัวนี้นะครับ คือ Pro Arm นะครับ ตัว เจ็ดเก้าหก นี่ก็คือ มี Pro Arm มาให้จากโรงงานนะครับ ส่วน เจ็ดเก้าห้า จะเป็น swing arm แบบ คู่แขนคู่นะครับ เหมือนกับ หกห้าศูนย์ นะนะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสวยงามนะครับ ข้างหน้านี่ครับ ให้ของมาแบบ สะใจนะครับวัยรุ่นอิตาลีนะครับ ให้ อ่าให้จากโรงงานมาเลยนะครับ คือชุดคาลิปเปอร์หน้าหรือปั๊มเบรกหน้าแบบ radial mount นะครับ มีโบะสองตัวที่แทงเข้าไปนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ หูจับ ของปั๊มนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับโช้คหัวกลับ upside down นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะเพื่อนๆ มันไม่เล็กนะ นี่มันใหญ่มากเลยนะครับ เพื่อนๆดูดิ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น ไฟหน้าก็ยังคงเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะ นี่ฮะ อ่า แล้วก็ทางเจ้าของรถนะครับ ก็ได้ ใส่กันสะบัดนะครับ ของสกอตเป็นกันสะบัดคู่บารมีของ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก นะครับ ตัวนี้ใส่ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลา ทำไมต้องใส่กันสะบัดใช่ไหมครับเพื่อนๆ ก็คือเวลาเราไปขี่ขึ้นคอสะพานหรือว่า เขาเรียกว่าถนนที่มันไม่ค่อยเรียบนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ เวลารถมันมีอาการชกนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ที่เด็ดอย่างหนึ่งของ Ducati Monster นะครับ ก็จะเป็นชุดคลัตช์ คลัตช์นี่จะเป็นคลัตช์น้ำมันนะเพื่อนๆนะครับ คลัตช์น้ำมันฝั่งนี้จะใช้เป็นคลัตช์เบอร์สิบหก อาร์ ซี เอส เบอร์สิบหกนะครับ ลูกสูบนะครับ เป็นของ Brembo นะครับ คลัตช์น้ำงานคลัตช์น้ำมันนะครับ จะเป็นลักษณะจะมีปั๊มคลัตช์นะครับเนี่ย ปั๊มคลัตช์ข้างล่างนะครับ จะมีสายจากด้านบนนะครับ อ่าถามว่าอ่า slipper clutch กับคลัตช์น้ำมันความรู้สึกแตกแตกต่างกันไหมผมว่าแตกต่างนะคลัตช์น้ำมันผมรู้สึกว่ามันจะนิ่มกว่านะครับเพื่อน นะนิ่มกว่านะครับ นี่นะ นี่ ชุดหลังชุดสเตอร์ก็จะมีชุดฮับนะครับเพื่อนๆนี่ครับสเตอร์นะครับ นี่นะครับ กันล้มก็จะเป็นของไลเทค นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่พูดว่า Ducati Monster ขี่เดินทางไกลนานๆนะครับ มีการร้อนอากาศร้อนนะครับ คือร้อนแล้วรถดับนะครับ อันนี้ก็ผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่ที่ บางคันหรือเปล่านะ ส่วนมากที่ผมเห็นพี่เขานะครับ หรือว่าในกลุ่ม Monster ที่เขาแต่งกันเขาจะถ้าเกิดอ่ามีอาการนั้นเขาจะไปเปลี่ยนตรงแผง oil ตรงนี้ไม่ใช่หม้อน้ำนะครับเพื่อนๆตรงนี้คือ oil นะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นหม้อน้ำครับเป็น oil cooler นะ เป็น oil นะครับ oil น้ำมันนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ก็คัดโดนก้อนหินกระเด็นใส่ก็หลายตังค์อยู่ครับส่วนมากผมจะเห็นพวกสำนักแต่งเขาจะทำอกอกล่างใส่นะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับคลัตช์ใสของดูคาไบแต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆมาโคนหน้าคาร์บอนนะ นี่ฮะ สุดจริงๆนะครับ อ่ะมาตอบคำถามครับถามว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ Ducati Monster เจ็ดเก้าหก ยังน่าเล่นไหมนะครับตอบตรงๆเลยว่ารถค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะครับแรงนะครับสะใจแล้วก็เสียง L-Twin เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากเวลาจอดติดไฟแดงถ้าคนที่ ไม่ได้รู้ว่ารถมันเป็นอย่างนี้มาก่อนหรือว่าไม่ได้ว่าเครื่องยนต์ทำไมเสียงดังจังนะครับก็อาจจะทำให้เข้าใจว่ารถฮ้างก็ได้นะครับแต่อันที่จริงแล้วก็คือเอกลักษณ์ของมันนั่นแหละเป็นวาล์วที่มัน จะว่ายังไงได้เขาได้ยินเขาว่าเป็นวาล์วแบบ เอเดสโมบอกว่าไม่แน่ใจนะครับ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ มันจะเป็นวาล์วพิเศษนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องค่อนข้างที่จะดังมากๆนะครับ นี่ท่อเดิมนะ นะครับนี่ นี่นะครับนะ อ่าพอดีว่า ผมจะได้ทำการเปลี่ยนอ่าหัวเทียนอยู่เลยไม่ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผม Nick Rider ลาไปก่อนแล้วก็ร้าน เอ็ม ที Speed Shop ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ